ลูกค้าสามารถดูรถที่ร้านได้ทุกวันนะครับ ร้านเปิดทุกวันไม่มีวันหยุด มาไม่ถูกพิมพ์รถบรรทุกดีๆ ใน Google Map นำทางมาได้นะครับ ช่องทางการติดต่ออยู่ด้านท้ายคลิป อย่าลืมกดแจ้งเตือนทั้ง 2 ช่องทาง ทาง Facebook และ YouTube นะครับ จะได้ไม่พลาดรถเข้าใหม่ สำหรับลูกค้าที่ต้องการหัวพร้อมหาง สามารถสอบถามได้นะครับ ทางร้านมีทั้งหางก้างปลาหางพื้นเรียบ ให้ลูกค้าได้เลือกนะครับ